นะครับ นักเรียนก็เปิดหนังสือนะครับ เอาเล่มนี้มานะครับ เอาเล่มนี้มา แล้วก็จดไปในส่วนนั้นนะครับ อันที่หนึ่ง นะครับ อันแรก ดูแนวข้อสอบอย่างข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าข้อใดกล่าวถึงการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ นักเรียนไปเปิดหน้า7ครับ ทุกคนเปิดหน้า7นะครับ ใครไม่ทันเปิดหน้า7นะครับครูจะระบุหน้าไว้ให้ นะครับ ไปเปิดหน้า7ก็ ไปดูหนังสือหน้า7เจอไหม มีใครหาไม่เจอ อันนี้ถ้าใครทำตามนะครับ วันนี้คือ10ข้อของครูสบาย10ข้อของครู น่าจะเต็มหมดนะครับ ไม่น่ามีปัญหา หน้า7ในหน้า7เนี่ยครับ หนูไปดูเองครับเขากล่าวว่าไงบ้างการแก้ปัญหาเชิงตรรกะ ก็เขาก็จะอธิบายไปหมดแล้วว่า มันมีการใช้เหตุผล มันมีการใช้เงื่อนไข มันมีเรื่องของกฎเกณฑ์นะครับมีเรื่องของการตรวจสอบความสมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นในคำตอบก็ไปดูว่ามีในส่วนนี้หรือเปล่านะครับ ในคำตอบไปดูมีในส่วนนี้หรือเปล่านะ ต่อมาข้อที่2ครับ ข้อที่2เขาบอกว่า ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ควรเริ่มจากข้อใดให้ไปดูหนังสือหน้าที่9นะครับหนูก็เปิดหนังสือในส่วนของหน้าที่9ซะ หน้าที่9ทันไหมทันไหม ทันไหมครับ ในหน้าที่9นะครับ ไปดูหน้าที่9
อยู่ค่ะ
ในหน้าที่9เนี่ยครูก็จะบอกว่าวิธีการแก้ปัญหานะครับหนูดูหนังสือเอาแล้วกันครูใช้ของครูเป็นเกณฑ์นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ของแต่ละคนอาจมีวิธีการเหมือนกันหรือแตกต่างกันจะขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ แต่เมื่อพิจารณาให้ละเอียดแล้วจะพบว่าการแก้ปัญหาจะมีกระบวนการที่คล้ายกันดังนี้ มันจะแบ่งเป็น2หัวข้อหลักๆก่อนนะครับ คือ อันแรกจะเป็นการพิจารณาปัญหากับการวางแผนปัญหา อย่างเขาบอกว่าถ้าเป็นขั้นตอนนะครับ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ ส่วนใหญ่เลยปัญหาทุกอย่าง ที่หนูเจอหนูต้องทำอะไรกับมันก่อน ทำอะไรกับมันก่อนครับ
วางแผนการแก้ปัญหาหรือเปล่าครับ
บางคนบอกวางแผน มีอะไรอีก เมื่อเจอปัญหาเนี่ย ต้องทำอะไรกับมันก่อน เอาเร็วใครตอบใครตอบ
วิเคราะห์ปัญหาครับ
เนี่ยตอนนี้อยู่หน้า9ใช่ไหม ตอนนี้หนูเปิดหน้า9ตามครูไหมครับ
เปิดอยู่ครับ
ครับเวลาครูบอกหน้าไหนหนูก็พับหน้านั้นไว้นะครับเวลาสอบก็สอบตามที่บอกอะครับแค่ไปดูทบทวนให้ดีครูจะไม่บอกหนูหรอกว่ามันต้องตอบกอไก่ขอไข่ขอควายงองูไม่บอกอะครับแต่จะบอกในส่วนของหน้าเนี้ยหนูก็แค่ไปอ่านให้มันกระชับขึ้นนะครับ ทำความเข้าใจกับข้อ ในข้อที่บอกปุ๊บก็ไม่ต้องอ่านแล้วพอเจอข้อสอบจริงก็กาได้เลย คืออะไร ใครตอบได้
การพิจารณาปัญหา
ใช่สมมติว่ามันพิจารณาปัญหาเนี่ย มันมีขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
ครูคะรับเพื่อนหน่อยค่ะ เพื่อนยังเข้าไม่ได้
รับหมดแล้วครับมันไม่มีอะไรขึ้นครับ ตอนนี้รับแล้วครับมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยครับ ลองให้เพื่อนเข้าใหม่ครับขอเข้าใหม่ อ่ะ คือไง เวลาหนูเจอปัญหาหนึ่งปัญหาเนี่ยครับสิ่งแรกเลยครับที่มันต้องทำก่อนก็คือมันต้องทำความเข้าใจก่อน นะครับ มันต้องทำความเข้าใจแป๊บนึงครับ โหลพี่ ไม่มีไม่ขึ้น เนี่ยผมรออยู่เนี่ยมันไม่มีขึ้นเลย เอาเหรอเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยรอ ครับ มีเพื่อนเข้าไม่ได้ครับ นี่ก็เปิดหมดแล้วนะ ลองดูครับใครเข้าไม่ได้ลองดูอ่ะทีนี้ครับข้อแรกครับเขาก็จะเป็นเรื่องของ อะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไรไป
ทำความเข้าใจกับปัญหา
ใช่ต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนคือ หนูถ้าหนูไม่ทำความเข้าใจหนูก็พิจารณามันไม่ได้ จริงไม่จริง พอหนูเข้าใจปัญหาเหมือนโจทย์คณิตศาสตร์นะครับเวลาเราเข้าใจปัญหาปุ๊บเราก็จะสามารถพิจารณาว่าเฮ้ยมันต้องมีการบวกลบคูณหารกับโจทย์นี้มีการวางแผนหาคำตอบแบบนี้เพื่อให้ได้คำตอบมาอันนี้เขาเรียกว่าต้องทำความเข้าใจปัญหาเพราะฉะนั้นขั้นตอนน่าจะเป็นขั้นตอนแรกของการแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือ การต้องทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนนะครับอ่ะข้อที่3ทันนะเมื่อกี้เพื่อนเลขที่14เข้ามายังครับ บอกหน่อยครับ เลขที่14ห้อง1ครับเข้ามายัง 14ห้อง1ครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับของครูมันไม่มีขึ้นมาขอร่วมแล้วนะครับ ลองไหนลองดูครับรหัสผิดหรือเปล่าลองดูอีกทีนะครับทีนี้ ข้อที่3นะครับในส่วนข้อที่3ก็จะเป็นลักษณะของถ้าต้องการไปถึงโรงเรียนให้ทันในเวลานี้ ข้อ2ไปแล้วข้อ2ผ่านนะข้อ3ถ้าต้องการไปถึงโรงเรียนให้ทันในเวลา8 โมง นะครับแต่ต้องใช้เวลาในการเดินทาง50 นาที เราจะต้อง และจะต้องขึ้นรถเมล์ในเวลาใดเพื่อจะไปให้ทันเวลา ต้องขึ้นรถเมล์เวลาใดจะไปให้ทันเวลา
7:10ครับ
มีเพื่อนบอกแล้วว่า ออกจากบ้านเพื่อจะขึ้นก็คือ 7:10 น. 7 โมงทันไหม ถ้าเป็น 7 โมงทันไหมครับ
ทันครับ
ทันเพราะฉะนั้น
ทันค่ะ
ประมาณนี้ครับข้อนี้จะมีประมาณนี้นะครับข้อนี้จะมีประมาณนี้จะคำนวณเรื่องของเวลาคือเขาเรียกว่าการคาดคะเนเวลาหนูดูให้ดีครับครูจะบอกว่าข้อใดจะไปถึงณเวลานี้ให้ทันเวลาหนูก็ลองเทียบเรื่องของเวลาดูแต่คงไม่ใช่แบบนี้นะครับมันคงไม่ง่ายอย่างนี้ครับลองดูนะครับมันคงไม่ง่ายแบบนี้ แนวคิดนี้ใครไม่ได้ แนวคิดนี้ใครไม่ได้ มันไม่น่ายากครับเขาเรียกว่าเป็นการกะและคาดคะเนเรื่องของเวลาเฉยๆไม่ได้คำนวณเลยนะไม่ได้คำนวณเลยนะครับแค่มองเวลาแล้วก็กะคาดคะเนเอา นะครับประมาณนี้นะครับ เลขที่14มายังครับเลขที่14เลขที่14มายังครับ14มายัง
14ห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
เข้ารหัสผิดทางค่ะ
เขาเข้ารหัสผิดใช่ไหม
ใช่เข้ารหัสผิด
โอเค ดูรหัสให้ดีนะครับเพราะใครใช้ iPhone ดูรหัสให้ดีแต่ถ้าใครใช้ Android มันเข้าลิงก์ได้เลย iPhone ต้องกรอกรหัสนะครับ ดูรหัสให้ดีครับใครจะส่งรหัสให้เพื่อน
UEJPGWEQ T HBR จบนะ
ใช่ครับ ก็คือระหว่าง Android
ก็เอาแล้วก็ไปวางค่ะจบ
โอเคตามนั้นเรียนต่อข้อ3ผ่านได้ยัง ข้อ3ผ่านได้ยัง
ผ่านได้เลยครับ
ข้อ3ง่ายครับก็น่าจะได้3คะแนนแล้วแหละถ้าใครดูแล้วทำความเข้าใจกับมันส่วนข้อที่4ครับข้อที่4ข้อ3ผ่านแล้วนะข้อที่4ข้อใดเหมาะกับการใช้แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขมากที่สุด อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าไปเจอในลักษณะที่มันเป็นการใช้แนวคิดเกี่ยวกับการทำงานแบบมีเงื่อนไขอะครับอันนี้หนูต้องอ่านโจทย์เองครับการทำงานแบบมีเงื่อนไขจะเป็นอย่างนี้เช่นเวลา ทำอะไรมันจะต้องมีการตัดสินใจว่าจะทำ ไม่ทำ จะเลือกไม่เลือกใช่ไม่ใช่ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับหรือมีการทำซ้ำแบบประมาณเนี้ยอันนี้คือการทำแบบมีเงื่อนไขหนูก็ลองดูจากโจทย์ครับครูอาจจะให้มาประมาณแบบว่า ข้อ1แต่งตัวข้อ2กินข้าวข้อ3ดูทีวีข้อ4อาจจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ข้อใดน่าจะเป็นการทำงาน เป็นใช้แนวคิดแบบมีเงื่อนไขมากที่สุดดูจากฟังจากโจทย์นะครับ ฟังจากโจทย์นะครับ ใช้ฟังจากโจทย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สักครู่นะครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง สักครู่สักครู่
อะไรอะพ่อ
ไม่มีทางออกก่อนพ่อสอนอยู่ อ้าว ก็ประมาณนี้ ครูอาจจะยกตัวอย่างถ้าเอาแบบให้เห็นชัดที่สุด เกมเขาวงกตเคยเล่นไหมเคยเล่นไหมครับ เคยเล่นเกมเขาวงกตไหม ที่มันจะมีหาเส้นทางออก
อ๋อที่เราต้องหาทางออก
น่าจะประมาณนั้นแหละอันนั้นเนี่ยจะเป็นแบบมีเงื่อนไขเช่นเวลามันไปปุ๊บมีเจอแยกเรารู้ไหมว่ามันจะต้องไปทางไหน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางซ้ายหรือทางขวาเหมือนกับสุ่มไปเรื่อยๆครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นหนูก็ดูจาก choice เอาแล้วกันนะครับว่า เวลาครูให้ choice อ่ะอันไหนมันน่าจะแบบเฮ้ยมันต้องเป็นตัวเลือกวะมันต้องดูตรงนี้ก่อนมันต้องไปทางซ้ายก่อนไปทางขวาก่อนประมาณนั้นนะครับข้อที่4ก็ไม่น่าจะยากครับลองดูนะครับข้อที่5ครับข้อที่5นี้ดูหน้า31เลยครับเปิดหน้า31เปิดหนังสือหน้า31ประกอบนะครับ หนังสือหน้า31ประกอบ นะครับหนังสือหน้า31ทีนี้เขาบอกว่าครูก็จะให้ระยะของรถมานะครับถ้ารถคันนี้มันวิ่งด้วยความเร็ว20ระยะทางจากต้นทางไปถึงปลายทางเนี่ย ใช้60กิโล รถคันนี้จะใช้เวลากี่ชั่วโมงถึง จากจุด A ไปจุด B ใช้เวลาเท่าไหร่
คือมันห่าง10 กิโลเมตร อืมไม่ใช่
อย่างข้อนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ครับเฮ้ยข้อที่5ครับ หน้า31ใช้หลักการเดียวกัน จำได้ไหมจำสูตรได้ไหมจริงไม่ต้องแต่มันต้องใช้สูตรนะครับไม่ใช้สูตรไม่ได้ ครูจะถามว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ อย่างข้อนี้ถ้ารถวิ่งด้วยความเร็ว20จาก A ไป B ระยะทาง60กิโลเมตรเพราะฉะนั้นจะถึงปลายทางใช้เวลากี่ชั่วโมง ถึงปลายทางใช้เวลากี่ชั่วโมง คิดออกเปล่า
3 ชั่วโมงว่ะ
คิดยังไงครับ คิดไงครับ อ้าวใครได้แนวคิด ใครได้แนวคิด
ครูคะรับเพื่อนหน่อยค่ะ
เฮ้ยไม่มี
20
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นถามเพื่อนดิ
10หารด้วย20
รหัสถูกเปล่า
ใคร
ไม่ขึ้นจริงครับไม่ขึ้นเลย
คนที่หลงอะใคร
เขาพิมพ์รหัสผิดหรือเปล่าครับ
พิมพ์รหัสผิดชีวิตเปลี่ยน
ดูอันนี้นะครับสูตรเป็นอย่างนี้
เพื่อนบอกว่าดูก่อน
เป็นระยะทางครับ ระยะทางหารด้วยเวลาเฮ้ยหารด้วยความเร็วจะเป็นเวลา เท่าไหร่ระยะทางคือเท่าไหร่
60 กิโลเมตร
เท่าไหร่ครับ สรุปเนี่ยครูหาเวลาอยู่ใช้เวลาเท่าไหร่ ครูมาถามว่าอันเนี้ยใช้เวลาครูใช้เมาส์เขียนก่อนนะ เขียนยากครับไม่มีปากกา ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลา ใช้เวลาครับ เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี อ่ะดู ต่อไม่ได้เหรอ ต่อข้อนี้ตอบเท่าไหร่ H คือระยะทาง H คือระยะทาง V คือความเร็ว เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ครับ ตัว T คือเวลา ได้เท่าไหร่ พอถอดออกมาเป็นเท่าไหร่ครับระยะทางเท่าไหร่ ระยะทางข้อนี้เท่าไหร่60หารด้วยเท่าไหร่ครับความเร็ว
20ค่ะ
หารด้วย20ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
3ค่ะ
3 ชั่วโมง
3ชั่วโมงตอบ3ตอบ3ชั่วโมงแค่นี้หลักการคิดมีแค่นี้ เข้าใจยัง เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เอาระยะทางหารด้วย ความเร็วมันจะกลายเป็นเวลา นะครับประมาณนี้โจทย์จะประมาณนี้นะครับพอครูจะไม่ให้ลึกมากครับเพราะถ้าลึกมากจะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องนี้หนูจะต้องโดนเรียนอยู่แล้วนะครับเรื่องความเร็วเรื่องระยะเวลาระยะทางอะไรเงี้ยโดนอยู่แล้วแต่ของครูเอาแบบเบื้องต้นนะครับรู้สูตรก็แทนสูตรได้เลยนะครับอันนี้ตามนี้ต่อมาข้อที่6นะครับ ข้อที่6นี้เปิดหนังสือหน้า59นะครับเปิดหนังสือหน้า59 ก็เปิดหนังสือตามนะครับหน้า59เขาบอกว่าการตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมควรทำลักษณะใดนะครับหน้า59นะครับควรทำลักษณะใด ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ในหน้า59เนี่ยเขาบอกว่าถ้าการเขียนโปรแกรมอาจจะมีข้อผิดพลาด มันจะต้องมีการตรวจสอบลำดับขั้นตอนการประมวลผล นะครับ ตรวจสอบขั้นตอนการประมวลผลเพราะฉะนั้น การตรวจสอบการแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยนะ มันจะต้อง ค่อยๆตรวจ ไปแบบเรียงลำดับครับหรือว่าตรวจจากบนลงล่างเช่นเวลาไล่โค้ดโปรแกรมก็จะไล่จากข้างบนถูกไหมไล่มาเป็น step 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 มาเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับไม่มีแบบว่าไล่กระโดดไปกระโดดมากระโดดมาไม่ได้การเขียนโปรแกรมมันจะเริ่มจากข้างบนลงมาข้างล่างเสมอ ประมาณนี้นะครับต่อมา ข้อที่7นะครับข้อที่7การเขียนโปรแกรมลักษณะใดต้องใช้วิธีแบบวนซ้ำอันนี้ไปดูครับหน้า79เปิดหน้า79เลยนะครับ อันนี้สอนไปแล้วนะครับหนูก็ไปดูครับวันนั้นสอนว่าการที่มันจะทำงานแบบวนซ้ำเนี่ยมันจะต้องมีการแบบ ทำจาก1ไป2 2ไป3 3ไป4 5ไป6อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าวนซ้ำถ้ามันจะเป็นการแบบ fix คำตอบเช่นมีการใส่ความยาวความกว้างใส่สูตร enter เป็นคำตอบอันนั้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้น นักเรียนไปดูครับว่าครูอาจจะเป็นแบบว่าบวกเลข รวม มีการหาพื้นที่สามเหลี่ยมหรือจะมีการคำนวณคลนหรมหรืออาจจะมีการหาเลขคู่เลขคี่ก็ไปดูครับในข้อนี้นะครับว่าอันไหนมันเป็นการลักษณะของการทำงานแบบวนซ้ำอันนี้ไม่บอกนะครับไปดูเองนะครับหน้า79ลองเปิดหนังสือดูนะครับทันไหม ทันไหม ข้อที่
ค่ะ
8ครับ ข้อที่8ข้อที่8อันนี้มันจะเหมือนในแบบฝึกหัดครับ ครูจะให้โค้ดมาเป็นแบบนี้ ข้อที่8ให้โค้ดเป็นอย่างนี้ครับแล้วครูก็จะกำหนด ตัวเลขลงไปในนี้นะครับกำหนดตัวเลขลงไปในนี้ กำหนดลงไปเลยเช่นถ้าต้องการให้ตัว x เป็น100ให้ x เป็น100นะครับ คำตอบ ถ้ามันมีการทำงานทั้งหมด10รอบ คำตอบจะเป็นเท่าไหร่ คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะไม่ได้ยินมันเบา กิจกร
1,000ครับ1,000
เป็นเท่าไหร่นะครับ
1,000ครับ
เอาใครไล่ลำดับเป็นอันนี้ไม่ยากครับหนูหาได้เลยเพราะเดี๋ยวครูจะให้ค่าตัว x มาถ้าใส่ค่าตัว x เท่ากับจำนวนนี้ นะครับทำงานไป10 ครั้งครูอาจจะไม่ทำถึง10 ครั้งครูอาจจะทำเป็น7 ครั้ง8 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ค่าที่ได้ครับค่าซัมอะครับค่าซัมตรงนี้ครับคำตอบสุดท้ายคือเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้คือเท่าไหร่ครูจะถามตรงนี้ครับ ว่าคือจำนวนอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหลักการก็จะประมาณนี้ เมื่อ x นะครับมีค่าเป็น100ใช่ไหมมันก็ทำงานทั้งหมด10 ครั้งนะครับเขาประกาศตัว x เป็น0ก่อนแล้วก็ประกาศตัว sum เป็น0เพราะฉะนั้นเราก็มามองในลักษณะของตรงนี้เลยครับตรงนี้ไม่ต้องมองครับตัดทิ้งไว้ก่อนนะครับ x เป็น100ถูกไหม x เป็น100บวกกับตอนนี้ sum มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ sum ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ sum ครั้งแรกมีค่าเป็น0นะครับตาม การประกาศตัวแปรช่องนี้นะครับมีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นเมื่อ100บวกกับ sum นะครับพอมันบวกกันเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็ส่งค่ามาที่ sum ตัวนี้ จากตัวนี้ที่มันเป็น0อยู่เป็นเท่าไหร่ครับครั้งแรก เป็น sum ครั้งแรกเป็นเท่าไหร่ครับ100บวก0ส่งไปที่ sum ตัวนี้ sum จากที่มันเป็น0มันจะเปลี่ยนค่านะครับมันจะไม่เป็น0แล้วเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น100เหรอคะ
มันจะเป็น100ครับ ตอนนี้ค่า sum เป็น100คือตอนนี้ ในค่าของตัวแปร sum อะครับมันไม่เป็น0แล้วนะมันไม่เป็น0แล้วครับมันโดน100เข้าไปแทนที่จากการบวกตรงนี้แล้วจากนั้นโปรแกรมมันก็จะวนขึ้นมาทำรอบ2รอบ2ตรงนี้ก็จะเป็นอีก100แต่ sum ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น0หรือ100ครับ sum ตรงนี้ครับมันไม่ได้เป็น0แล้วนะครับมันจะเป็น100 sum รอบนี้จะเป็นอีก100นะครับเพราะว่าตอนที่บวกรอบแรกครับ มันมีค่าเป็น100อยู่มันก็จะเอา100มาบวกค่าที่มันมี sum อยู่100 sum ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน จาก100เป็นเท่าไหร่ครับ sum รอบที่2จะเป็น sum รอบที่2ก็จะเป็น200เข้าใจไหมครับ sum มันจะมีการเปลี่ยนค่าทุกครั้งครับเพราะว่า2ตัวนี้มันมารวมกัน แล้วมันก็ส่งมาตัวนี้ ต้องดูอย่างนี้นะครับเวลาทำงานของโปรแกรมอ่ะมันจะทำงาน จากขวาไปซ้าย แบบนี้มันจะคำนวณในช่องนี้ก่อนนะครับมันจะคำนวณจากช่องนี้ก่อนพอคำนวณเสร็จปั๊บมันถึงจะส่งค่าตัวแปรมาตรงนี้เพราะฉะนั้นพอวน10รอบปุ๊บค่า sum เป็นเท่าไหร่ครับ ทำครบ10ครั้งปั๊บ ครับ
ก็จะเป็น1,000เหรอครับ
1,000ครับ มันก็จะบวกไปเรื่อยๆครับมันจะเป็น 1,000 ข้อนี้มองภาพออกไหมครับ ถ้ามองภาพออกข้อนี้ได้1คะแนนแน่ๆเวลาทำงานเวลาไปสอบอะครับ
มองออกครับ
ครับมองออกก็ขอให้โชคดีครับ กินหมูวิชานี้แน่ๆครับสบายต่อมาข้อที่9อันนี้ข้ามเลยนะครับข้ามเลยนะครับข้อที่9ครับโปรแกรม Scratch ครับใช้เขียนโปรแกรมในลักษณะใด หนูก็ไปดูครับโปรแกรม Scratch มันมีลักษณะการทำงานเป็นยังไง มันมีจุดเด่นยังไง มันเขียนโปรแกรมยังไงอันนี้ครูไม่บอกครับหนูต้องไปดูเอาแล้วหนูก็ดูจากตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูครับโปรแกรม Scratch เป็นยังไง ส่วนใหญ่ Scratch มันจะกลายเป็นการฝึกเขียนโปรแกรมเบื้องต้นที่มันใช้การเป็นบล็อกใช่ไหม ถูกไหมเอาบล็อกมาวางใช่ไหมครับมาวางต่อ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 กันลักษณะการทำงานก็จะทำงานจากข้างบนลงข้างล่างถูกไหม ส่วนเพิ่มเติมไปดูเอาครับมันมีความสามารถอะไรอีกอันนี้ไปฝากดูนะครับอันนี้ฝากดูเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับข้อที่9นะครับส่วนข้อที่10อันนี้ง่ายครับไม่ยากเท่าไหร่ข้อที่10ก็จะมีแบบเนี้ย pattern นี้มาให้เลยนะครับแล้วครูบอกว่าถ้าให้ y เนี่ยมันเป็น3ให้ y เป็น3นะครับให้ y เป็น3หรืออาจจะเปลี่ยนจาก3ก็ได้ครูเปลี่ยนเป็น10ดีกว่าจะได้คูณง่ายๆหน่อย เอาเป็น10แล้วกันเนาะ ถ้า y เป็นค่าเป็น10นะครับแล้วตัว x ตรงนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ตอบดิ
200ครับ200
เป็นเท่าไหร่ครับ มีคนตอบ200มาแล้วเพื่อนบางคนยังคิดไม่ถูกเลยครับ
200
มีใครได้
ถูกแล้ว 200
มี200มาอีกแล้วครับ ถ้าใครคิดคำตอบถูกแสดงว่าการเขียนโปรแกรมหนู 80% แล้วครับ อ่ะ ดูนะครับ เขาประกาศตัวแปร y นะครับประกาศตัวแปร y เป็น10ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีค่า y อยู่ตรงไหนปุ๊บ
y คูณ2ก็เท่ากับ20 20 คูณ y ก็คูณ 0ก็กลายเป็น200
หนูแทนค่า y เป็น10 ก่อนครับ
200
เงียบก่อนครับฟังก่อนนะครับ
ก็ถูกอีก
หลักการมีอย่างนี้ครับเดี๋ยวเวลาอย่างเงี้ยคือโปรแกรมอย่างเงี้ยมันง่าย เวลาถ้าหนูไปเจอปุ๊บเขาประกาศตัวแปรเป็น10เป็น5เป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ดูก่อนตัวแปรตัวนี้มันเป็นตัว y ใช่ไหมอะไรที่เป็น y ครับหนูให้มันเป็น10ไปก่อน ให้ตามค่าตัวเลขที่เรากำหนดไว้ก่อนเป็น10จากนั้นเราก็มาทำการคูณในวงเล็บนี้ก่อนนะครับเหมือนคณิตศาสตร์นะครับต้องดูในวงเล็บที่มันสำคัญที่สุดนะครับทำเป็นทีละชั้นนะครับก็เอา2มาคูณกับ y ใช่ไหมเป็น y มีค่าเป็น10อันนี้เป็นเท่าไหร่20ใช่ไหม ถูกไหมครับพอจบบรรทัดนี้ปุ๊บค่านี้เป็น20แล้วไง ถูกป่ะไม่ต้องดูตรงนี้แล้วเราก็ไปคูณกับ y ตรงนี้อีกทีนึงเป็นเท่าไหร่ครับ คูณกับค่า y ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ y x เป็นเท่าไหร่ใส่0 2ตัว1 2ชึบชึบ2 1 2ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ20มีใครมองไม่ถูกครับ มีไหมครับ ประมาณนี้ ได้ไหมข้อนี้ได้ไหมมองออกไหม
มองออกค่ะมองออก
อ๋อมองออกประมาณนี้ครับ10ข้อวิทยาการคำนวณครูไม่ออกลึกอะครับครูออกให้หนูแบบเบื้องต้นครับให้หนูปรับตัวจะไม่ยากเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้ครูว่า10ข้อครับหนูเจอวิชาครูหนูน่าจะเก็บได้หมดสำหรับใครที่ตามนะครับเพราะว่าครูก็ทำให้ละเอียดแล้วแหละแต่วันนี้ครูทำคลิปไว้ให้นะครับถ้าไม่ทันปุ๊บเดี๋ยวครูจะอัพคลิปใน YouTube ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวส่งลิงก์ไปในกลุ่ม LINE เราก็ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับเราจะได้10เต็มในส่วนนี้ไปนะครับแต่ถ้า หนูทำตามที่ครูดูครับหนูทำตามที่ครูสอนนะครับ ก็ไม่น่าจะพลาด10คะแนนนะครับมันก็จะทำให้ช่วยวิชาอื่นได้อีกเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอคราวหน้าแต่เทอมนี้หมดแล้วเทอมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับโอเคนะ พอแล้วครูสอนหนูเท่านี้แล้วพอแล้ว
ครูจะส่งลิงก์ข้อสอบให้ใช่ไหมครู
เดี๋ยวส่งลิงก์คลิปครับไม่ใช่ส่งลิงก์ข้อสอบครับคลิปที่ครูสอนหนูวันนี้ครับ ที่ครูสอนหนูสดๆตอนนี้ครับเดี๋ยวครูทำเป็นคลิปใน
อ๋อค่ะ
YouTube ให้ครับแล้วเดี๋ยวครูส่งไปในกลุ่ม LINE ก็ไปทบทวนดูอีกรอบหนึ่ง
ส่งลิงก์ไปให้พวกเราดู
ใช่ใช่โอเคนะ
วันนี้สอนแค่นี้เหรอ
ประมาณนี้
วันนี้สอนแค่นี้เหรอ
นะครับโอเคใครที่ยังไม่ส่งงานก็ตามส่งในกลุ่ม LINE ห้องให้เรียบร้อย
ออกก่อนเวลาเร็วจังเลย
นะครับไป
ช่วยครับ
วันนี้พอประมาณนี้นะครับ
ไปแล้วนะครับครู
ครับไปเจอกันครับ
ครูเมย์สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ